ครอบครัวเผยสาเหตุเสียชีวิตฉลอง ภักดีวิจิตรอาการเริ่มทรุดตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อนายบุญฉลอง ภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พ.ศ. 2556 ผู้กำกับภาพยนตร์แอคชั่นชื่อดังของเมืองไทยถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อ 15:30 น.วันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา สิริอายุ 93 ปีท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในวงการบันเทิงที่ออกมาร่วมอาลัยกับการจากไปของคนสำคัญในวงการบันเทิงไทย ล่าสุดดาราภาพยนตร์ได้รายงานว่าครอบครัวภักดีวิจิตรแจ้งข่าวการเสียชีวิตของศิลปินแห่งชาติฉลอง ภักดีวิจิตรอย่างเป็นทางการ โดยระบุว่า เนื่องด้วยคุณพ่อฉลอง ภักดีวิจิตรได้ถึงแก่กรรมในวันที่ 13 กันยายน 2567 เวลา 15:30 น.ณ โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยโรคชราและมีอาการปอดติดเชื้อแทรกซ้อน ซึ่งก่อนนั้นคุณพ่อฉลองได้มาพักรักษาตัวที่บ้านภักดีวิจิตรตั้งแต่เดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ด้วยอาการปอดติดเชื้อ และได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนมีการดีขึ้นตามลำดับ สามารถเดินได้ด้วยตนเองแต่ยังไม่สามารถทานอาหารเองได้ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2567 อาการได้ทรุดลงทางครอบครัวได้นำคุณพ่อฉลองส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ก่อนย้ายการรักษามาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาและเสียชีวิตด้วยความสงบท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว